ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงหาสมการพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด และสมการไดเรกตริกคือ y เท่ากับ 2 จุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด เขียนเป็นสัญลักษณ์สักนิด จะได้รู้ v 0 0 สมการไดเรกตริกคือ y เท่ากับ 2 ไดเรกตริกจะอยู่นอกโค้งของพาราโบลาถูกไหมคะ ทีนี้ทดก่อน จุดยอดอยู่ที่ 0 0 แสดงว่าจุดยอดอยู่ตรงนี้ แง่ เนาะ แล้วสมการไดเรกตริกคือ y เท่ากับ 2 แสดงว่าไดเรกตริก อยู่ตรงนี้ ถูกไหมคะ เส้นไดเรกตริกคือเส้นนี้ y เท่ากับ 2 ดังนั้นแสดงว่าพาราโบลาของเรา มันต้องอยู่ในรูปนี้ ครูรู้ได้ไงว่าพาราโบลามันจะต้องอยู่ในรูปนี้ อยู่ในลักษณะนี้ เพราะ 1 ไดเรกตริกอยู่ด้านนอกโค้ง ไดเรกตริกอยู่ด้านนอกโค้งของพาราโบลานะคะ เพราะฉะนั้น แสดงว่า พาราโบลามันจะต้องหันก้นไปให้ไดเรกตริก เนาะ ตูดโด่งไปทางเส้นไดเรกตริกนั่นเองนะคะ จากสมการไดเรกตริกแล้วก็จากรูปที่ครูทด เมื่อตอนต้นเรื่องเนาะคลิปต้นๆครูบอกว่า ไดเรกตริกกับ โฟกัสเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากจุดยอดเป็นระยะเท่ากัน เป็นระยะทางที่เท่ากันเพียงแต่อยู่คนละฝั่งของจุดยอดนะคะ คือมันจะมีกราฟของพาราโบลาเนี่ยกั้นระหว่างเส้นไดเรกตริกกับโฟกัสไว้ เพราะฉะนั้นถ้าไดเรกตริกอยู่ห่างจาก จุดยอด 2 หน่วย แสดงว่า จุดยอดกับโฟกัสมันจะต้องห่างกัน 2 หน่วยด้วย เนาะดังนั้นเรารู้เลยนะว่าโฟกัสคือจุดนี้นะคะ เนาะ ทีนี้นะคะทีนี้ตอนนี้ที่เรารู้ว่าไดเล็กตริกคือเท่าไหร่ เรารู้ค่า C ด้วยเลยนะคะ HK รู้หรือยังรู้แล้วรู้จากจุดยอดนะคะค่า C รู้จากไหนรู้จากไดเล็กตริกนี่แหละค่ะ ถ้า ใครไม่วาดรูป นึกตารางออกนึกจากตารางออกนะคะ สมการไดเล็กตริกก็คือ เส้นที่ สมการที่ y จะเท่ากับ พิกัดจุดยอดอันนี้มาจากจุดยอดถูกไหม และก็ลบด้วยระยะของ c นะคะทีนี้เมื่อกี้ c ที่เรารู้คือ2หน่วยเนาะ C ที่เรารู้คือ2หน่วย นี้นะเดี๋ยวทดไว้เพราะฉะนั้น ค่า c อันนี้จะต้องคิดลึกซึ้งซับซ้อนนิดนึง เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยทีเดียวนะคะ วิธีทำ จากโจทย์ รู้อะไรบ้าง นะคะ จากโจทย์ เรารู้ h 0 k 0นะคะ แล้วก็ ไดเล็กตริก คือ y เท่ากับ2ทีนี้จากสมการไดเล็กตริกนะคะ y เท่ากับ k ลบ c เราจะได้2เท่ากับ0ลบ c นะคะ c เท่ากับลบ2นะจ๊ะ c ของเราจะเท่ากับลบ2นะคะ มองออกเนาะ นะคะ y เท่ากับ2เพราะฉะนั้นครูเอา2ไปแทนตรงนี้นะคะ k เท่ากับ0ลบ c อันนี้ครูกำลังหาค่า c เนาะ จัดรูปไปซ้ายขวาเนาะเรียบร้อย เราจะได้ค่า c ออกมาว่า c เท่ากับลบ2นะจ๊ะ ตอนนี้รู้ h รู้ k รู้ c ก็ไปสร้างสมการ นะคะ นิดนึงก่อนจะไปสร้างสมการพูดนิดนึง ในตารางเนี่ยค่ะตอนคลิปต้นๆครูจะพูดไว้แล้วว่า กราฟหงายกราฟคว่ำกราฟตะแคงซ้ายตะแคงขวาเราจะดูที่ค่า c ถูกไหมถ้าค่า c เป็นบวกไม่หงายก็ขวา เพราะฉะนั้นตรงข้ามกันถ้าค่า c เป็นลบไม่คว่ำ ก็ซ้ายถูกไหมคะแล้วเมื่อกี้ที่ครูทดกราฟของครูเป็นพาราโบลาคว่ำค่า c ของครูเป็น ลบตรงเนาะตรงนะคะ จากรูปมาตรฐานนะคะ คว่ำ x ลบ h กำลังสองเท่ากับ 4 c y ลบ k กราฟหงายกราฟคว่ำกำลังสองอยู่ที่ x นะคะ จะได้ x ลบ0ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ4คูณลบ2 y ลบ0จัดรูปสมการเนาะเป็น x กำลังสองเท่ากับลบ8 y นะคะ ถ้าเกิดว่า choice มีแค่นี้ก็ตอบแค่นี้ได้เลย รูปมาตรฐาน แต่บางที choice มันไม่มี choice มันเป็นแบบนี้ให้เป็น x กำลังสอง บวก 8y เท่ากับ0ก็เราก็ดูเองแล้วกันนะว่าเราต้องจัดรูปต่อไหมเวลาที่เราไปทำข้อสอบนะคะ ดังนั้น สมการพาราโบลาคือ x กำลังสองบวก 8y เท่ากับ0อันนี้คือตัวอย่างที่4นะคะ